ถ้าคุณรู้และเข้าใจข้อมูลนี้แล้วคุณนำไปใช้กับลูก อาจจะเปลี่ยนชีวิตลูกของคุณชั่วข้ามคืนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยก็ได้นะคะ เวลาที่คุณเข้าใจคลื่นสมองของลูกและนำไปใช้ คุณกำลังส่งลูกคุณไปสู่อนาคตที่ดีในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาเลยก็ได้ค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สอง ที่ Minton จะมาแชร์ให้ฟังเรื่องของคลื่นสมองของเด็กที่อยู่ในช่วงอายุ สองถึงห้า ปี ตามที่ Minton เคยบอกไว้กับคลิปที่แล้วนะคะว่าจะมาแชร์ให้ฟังอย่างละเอียด ว่าการดูแลเด็กในช่วงนี้ดูแลอย่างไร เพื่อให้เขาได้เติบโต และเพื่อให้เกิดผลดีสูงสุดในช่วงวัยของเขาค่ะ ในช่วงวัยนี้นะคะ เด็กจะมีคลื่นสมองที่เรียกว่าทีต้าหรือเทต้าค่ะ เป็นคลื่นสมองที่ทำงานช้าลงมากเมื่อเปรียบเทียบกับคลื่นสมองอัลฟาหรือเบต้า ปกติคนที่อยู่ในคลื่นนี้ก็คือช่วงที่คนเราหลับแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นค่ะ หรือมีความผ่อนคลายอย่างสูง แต่ภาวะที่ไม่หลับก็อยู่ในคลื่นนี้ได้ด้วยนะคะ เช่นผู้ที่กำลังทำสมาธิภาวนาระดับลึกล่ะค่ะ และคลื่นสมองทีต้านี้ก็ยังอยู่ในเด็กวัยช่วง สองถึงห้า ปีแม้เขาจะไม่หลับก็ตาม คลื่นสมองทีต้านี้เป็นคลื่นสมองที่เป็นแหล่งเก็บแรงบันดาลใจ ซึ่งในเชิงลึกมันมีอะไรที่ละเอียดมากกว่านี้ เอาไว้มีโอกาส Minton จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ แต่ อี พี นี้ประเด็นเราจะมาพูดเรื่องของการดูแลลูกและเข้าใจเขาค่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะคะเด็กในช่วงวัยนี้เขาจะซึมซับทุกอย่างค่ะ และเขาก็เชื่อข้อมูลทั้งหมดค่ะ สมองเด็กในช่วงวัย สองถึงห้า ปีนี้ เขายังไม่มีพัฒนาการด้านการวิเคราะห์ ว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดี ยังไม่ได้คิดแบบเหตุและผลค่ะ สอนอะไรไปเนี่ย เขาก็จะโปรแกรมเข้าสมองหมดเลยละค่ะ และก็ไม่แยกแยะด้วยค่ะ เพราะว่าจิตวิเคราะห์ของเขาเนี่ยยังไม่เปิดแต่ว่าโลกจินตนาการของเขาจะสูงมากๆเลยค่ะในช่วงวัยนี้ ดังนั้นนะคะ คุณควรสอนลูกแบบเป็นนิทานหรือเป็นเรื่องเล่าจะดีกว่า ถ้าคุณบอกลูกในเชิงบวกว่าลูกเก่งมาก ลูกฉลาด หรือถ้าคุณต้องการให้เขาเป็นแบบไหน คุณก็พูดแบบนั้นเลย แล้วคุณก็จะเห็นเขาในเวอร์ชั่นแบบนั้นค่ะ เด็กในช่วงวัยนี้ยังเป็นช่วงวัยที่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุค่ะแต่อย่าเพิ่งไปโกรธลูกนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงวัยของเขาที่เป็นแบบนี้ค่ะ เนื่องจากสมองในส่วนของการคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ย หรือว่าตีความเนี่ย เขายังไม่ได้เปิดทำงาน วิธีที่ดีที่สุดก็คือคุณควรสอนลูกให้เป็นแบบที่คุณต้องการ เช่น ถ้าคุณต้องการบอกลูก อย่าเสียงดัง ก็ให้คุณบอกกับลูกว่าลูกใช้เสียงเบาๆนะ และที่สำคัญนะคะ อย่าดับฝันลูกโดยเด็ดขาด โดยการไปโปรแกรมคำพูดเชิงลบให้กับเขา หรือไปบอกกับเขาว่าลูกไม่สามารถทำแบบนั้นได้หรอก อย่างเช่นเด็กหลายๆคนในช่วงวัยนี้ เวลาถามเขาว่าเขาอยากเติบโตเป็นใครทำอะไร บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้บอกเป็นอาชีพนะคะ แต่เขาจะบอกในสิ่งที่เขาต้องการอยากเป็น เช่น เป็นซูเปอร์ฮีโร่ หรือเป็นการ์ตูนที่เขาชอบอะค่ะ คุณก็อย่าเพิ่งไปดับฝันลูกนะคะว่ามันไม่เป็นความจริงลูกเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก ก็ให้ลองถามเขาดูนะคะว่าทำไมเขาถึงอยากเป็นแบบนั้น เด็กบางคนอาจจะตอบกลับมาว่า เพราะว่าซูเปอร์ฮีโร่คนนั้นช่วยคนได้ หรือว่าคนนั้นบินได้ ก็ให้คุณส่งเสริม เพราะบางทีส่วนใหญ่เด็กเขาจะชอบ character ในตัวละครนั้นๆนะคะ เพราะว่าการที่เขามีจินตนาการสูงเขาก็เลยอยากฝันเป็นแบบนั้น เวลาที่เขาบอกกับคุณแบบนั้นนะคะ ก็ให้คุณต่อยอดความฝันหรือจินตนาการของลูกไปเลยค่ะว่าลูกทำได้แน่นอน และลูกจะทำได้ดีด้วยถ้าลูกชอบช่วยคน ชอบช่วยผู้คน ซึ่งจะเป็นการช่วยส่งเสริมจินตนาการของลูก ให้เด็กมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าคุณบอกกับลูกว่าลูกไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีจินตนาการหรือมีความคิดสร้างสรรค์น้อยลง และขาดความมั่นใจในที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นการดับฝันลูก ก็อย่าใช้คำพูดในเชิงลบนะคะ เช่น ทำไมเจ้าปัญหาจัง แย่มากเลย ทำไมทำแบบนี้ ชุดคำพูดเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ เวลาเขาอยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะ การพูดอะไรแบบนั้นลงไปก็จะทำให้ฝังไว้ที่จิตใต้สำนึก และอาจจะส่งผลกับเขาตอนโต เวลาที่เขาทำอะไรเขาก็จะเกิดความไม่มั่นใจ และจะกลับไปคิดนะคะว่าถ้าเขาทำออกไปเขาจะเป็นตัวเจ้าปัญหาไหม จะแย่ไหม และทำให้การตัดสินใจที่เวลาเด็กจะทำอะไรจะไม่ค่อยกล้าคิดกล้าทำค่ะ ถ้าคุณต้องการให้ลูกเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คุณใส่คำพูดบวกๆลงไปให้เขาเลยค่ะ ถ้าเขารับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตัวเขาเอง เขาจะพัฒนาไปได้ไกล และถ้าพ่อแม่เคยใช้คำพูดในเชิงลบกับลูก ก็มีวิธีแก้ไขอยู่นะคะ คือการใช้ Sleep Talk ค่ะ เป็นการโปรแกรมข้อมูลดีๆลงไปที่จิตใต้สำนึก การใช้ Sleep Talk จะเหมาะกับช่วงเวลาที่ลูกกำลังเคลิ้มหลับค่ะ ทำได้โดยการเปิดเพลงบรรเลงแบบสบายๆ และปรับเสียงของคุณให้อยู่ในช่วงโมโนโทน ช่วงโมโนโทนคือเสียงช่วงที่เป็นแบบช้าๆ เนิบๆ เสียงต่ำๆอะค่ะ ตัวอย่างเช่นคำพูดที่คุณจะใช้กับเขาในช่วง Sleep Talk ก็ประมาณว่าลูกเป็นเด็กดี ลูกมีความคิดที่สร้างสรรค์ เป็นเด็กมีความสุข คิดดี ทำดีอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือจะเรียกชื่อเขาใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ หรือถ้าในวันนั้นนะคะ เขาทำอะไรที่คุณอยากชื่นชมเขา คุณก็สามารถทำ Sleep Talk กับเขา ชื่นชมเขาได้เลยในวันนั้น เช่น วันนี้ลูกเก่งมากเลยที่ลูกทำการบ้านเสร็จและไม่ได้ลุกไปไหนเลย วันนี้ลูกเยี่ยมมากเลยที่ช่วยแม่หยิบของ แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก อะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ การใช้ Sleep Talk จะใช้ช่วงเวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ หรือคุณสามารถใช้ Sleep Talk ที่มินตันทำคลิปไว้ เปิดให้เขาฟังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาแปะไว้ใต้ลิงก์นี้นะคะ ซึ่งเป็นคำพูดในเชิงบวก โดยใช้ศาสตร์ของ เอ็น แอล พี ที่ออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับเด็กวัยนี้ และการใช้คำพูดเชิงบวก เพื่อฝังลงไปที่จิตใต้สำนึกและสมองของเขาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มินตันก็ขอพระเจ้าอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกวัยนี้ ประสบความสำเร็จและมีความสุขในการดูแลเขาอย่างเกิดผล เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และถ้าหากคุณต้องการใช้ Sleep Talk กับลูกแบบเฉพาะเจาะจง สามารถติดต่อมินตันมาและปรึกษาได้ มินตันจะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ มินตัน Mindset ชีวิตขาขึ้น สวัสดีค่ะ